ไม่นานน่าจะมีเข้ามาอยู่อาศัยเหมือนผมเนี่ย ผมทำเองนะเอาปูนป้ายป้ายโปะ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 ตั้งไว้กะว่าจะหาที่เหมาะๆตั้งซะหน่อย
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ เขาเรียกอะไรล่ะไม่ได้พูดเรื่อง ต้นไม้ตรงๆนะครับพูดสิ่งที่อ้อมๆแต่ก็ประโยชน์มาจากต้นไม้เหมือนกันเห็นนะครับอะไรเนี่ยกำลังเกาะอยู่ นั่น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  เห็นไหมเกาะอยู่ต้นไม้อยู่นั่น ไปแล้ว ตามไม่ทันแล้ว ตามไปดูนิดนึง เห็นไหมครับเกาะดูที่ดอกไม้นั่น ผึ้งนะครับ เห็นไหมนั่นกำลังดูดเกสรจากดอกหญ้าดู บินไปแล้ว ที่จะมาคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องผึ้งครับ เลี้ยงผึ้งเผอิญผมไป เห็นเขา เลี้ยงกันอยู่ก็เลยสนใจ อย่างหนึ่ง เราก็น่าจะทำได้ใช่ไหมครับ ก็เข้าไปดูเห็นมีหลายคนเขาเลี้ยงกันอยู่ ก็เลยสนใจ ทดลองดูบ้าง เดี๋ยวไปดูผลงานของผมเป็นไง นะครับ เห็นแล้วขาวๆนั่นน่ะ ข้างๆถังสีน้ำเงินนี่จริงๆแล้วผม ก็อยากจะซื้อเข้ามานะครับ ซื้อลังเข้ามาเพราะเห็นเขาทำขายอยู่เนี่ย ทำจากอิฐ ปูนกลมๆอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาบอกว่าไม่มีส่งต้องไปรับเอง เพราะมันค่อนข้างหนัก ก็เลย ลองดู อันนี้เอาลวดเห็นไหมเนี่ย เอาลวดแล้วก็ มาทำเป็นกลมๆแล้วก็ปูนพอกๆแต่ตอนนี้ยังอันนี้ยังไม่ได้พอกนะนี่เตรียมไว้อันที่สองอันแรกทำไปแล้วทดลองก่อน ทดลองมาได้ ตั้งแต่ต้นปีละ ก็ทดลองทำดูว่าแล้วมันจะมีผึ้งมาไหม เดี๋ยวไปดูกัน ทางนี้น่าจะเห็นชัดอยู่นี่เห็นไหมครับผมมาตั้งไว้นี่ เห็นไหมวิ่งเข้าวิ่งออก ก็ตั้งแต่ทำไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนาปีที่แล้วนะครับเรามาตั้งไว้ ทีแรกก็ว่ายังไม่ได้ตั้งตรงนี้หรอกยังไม่ได้คิดว่าจะไปตั้งตรงไหน ก็มาตั้ง ทำตรงนี้ก็เลยปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนปรากฏว่าผ่านไปเดือนหนึ่ง ยังไม่ทันได้หาที่เลยปลาผึ้งมาอยู่แล้วเห็นไหมครับวิ่งเข้าวิ่งออกนะ บินเข้าบินออกอยู่นั่น อันนี้เป็นน่าเป็นผึ้งโพรงนะครับ เพราะเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอามาแนะนำ และอย่างหนึ่งผึ้งนี้เป็นผึ้งที่เราเลี้ยงเองธรรมชาติเลยล้วนๆไม่ได้ มีอะไรเลยปล่อยตั้งทิ้งแล้วก็มาอยู่เอง เขาบอกว่าถ้าผึ้งเข้ามาอยู่ได้ประมาณ6 เดือนก็จะมีน้ำผึ้งแล้วสามารถเก็บเกี่ยวได้ ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรอะมิถุนาถึงตอนนี้ก็ 7-8 เดือนแล้วน่าจะ7 เดือน ประมาณนี้ เกินครึ่งปีแล้ว พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ธันวา 6-7 เดือนเดือนนี้ทั้ง ตอนนี้ก็ประมาณ7 เดือน วันนี้ก็ พามาชมแค่นี้แหละ ยังไม่ได้เปิด เพราะว่าสั่งซื้อชุดกันผึ้งมาแล้วนะยังไม่ได้มา ก็เลย เอามาแนะนำแค่นี้ก่อนให้เห็นก่อนว่า ไม่ต้องทำอะไรนะครับ น่าสนใจเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และก็น้ำผึ้ง แท้ๆนี่ก็ราคาก็ไม่ถูกนะ แล้วเราสามารถทำกันได้ โดยไม่ต้องใช้พื้นที่อะไรมากมาย อันนี้ผมมาปูนป้ายๆตั้งไว้ ก็มาอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าใครมีโอกาสไปซื้อที่เขาทำขายก็จะสละสลวยดูดีกว่า เอามาตั้งไว้ข้างๆบ้าน ถ้าสภาพแวดล้อม แบบเป็นธรรมชาติดีๆไม่นานน่าจะมีเข้ามาอยู่อาศัยเหมือนผมเนี่ย ทำเองนะเอาปูนป้ายๆโปะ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 ตั้งไว้กะว่าจะหาที่เหมาะๆตั้งสักหน่อย ก็ยังไม่ทันอะไรเลยมาอยู่แล้วก็ดีครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ประสบความสำเร็จในขั้นต้น นี่คือตัวอย่าง อันแรกเลยที่มาตั้งไว้ เดี๋ยวต่อไปก็ค่อยๆมีเวลาค่อยๆทำไป ทีละอันละอันแล้วก็ตั้งให้รอบบ้านเลยเนี่ย ตั้งรอบๆเนี่ยนะรอบรั้วผมมันร่มรื่นมีต้นไม้อยู่ นะก็เอาไปตั้งไว้ น่าจะได้บ้างแหละ ก็ดูแล้วตามที่เขาเลี้ยงกัน เขาก็ไปตั้งไว้ตามธรรมชาติ ไม่ได้สนใจทำอะไรปล่อยไว้เฉยๆก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรนะครับไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องดูแลถึงเวลาเขาไปเก็บน้ำผึ้ง6 เดือนเก็บครั้งหนึ่งผมว่าดีนะ ถ้าใครที่สนใจน่าลองดู แล้วก็ น้ำผึ้งเราก็บริโภคเองได้หรือส่งขายก็ได้ ตัวอ่อนก็ใช้ได้ ขายเป็นอาชีพได้ น่าสนใจ แล้วมันเป็นอาชีพที่ดูแล้ว มั่นคงยั่งยืนแน่นอน เพราะผึ้งนี้อยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ทำอะไรรอบๆบ้านเรา ทั่วไปหัวไร่ปลายน้ำก็มีต้นหญ้าอยู่ผมก็ดูเมื่อสักครู่เนี่ย ผึ้งก็ไปดอกน้ำหวานนั้นมา นะ ก็ อันนี้ก็คงพามาดูแค่นี้แหละ เห็นไหมเนี่ยกำลังบินเข้าบินออกอยู่ เดี๋ยวพอได้ชุดกันผึ้งมานะครับ ผมก็จะมาเปิดฝาตัวนี้ดู จะมา ถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็คงชมแค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ